นี่ค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้
ติตินจะมาทำอะไรวันนี้
จะมาทำตาราง
ในอุปกรณ์ทำสลามมีอะไรมั่ง
มีกาวกับสี
มี
ก
นะ
มีกาวกับดี
าวสี แล้วก็น้ำยาทำสลามนะ นี่แม่สั่งมา สั่งมาจากลาซาด้า สั่งมาจากลาซาด้า เดี๋ยวเราลองมาทำดูกันว่า จะเป็นไหม
ข้างหลังก่อน
ฮะ
ข้างหลัง
แม่เอ็นจีน่ามาหน่อย
เอา เปิดอันนี้เปิดกาว พี่เตย
เดี๋ยวจะเปิดตรงนี้เองนะ
เดี๋ยวสีเดี๋ยวเดี๋ยวใส่กาวก่อนลูก เอาใส่กาวลงไปในถ้วยเทลงไปเลย
แต่ว่ายบุกลงมา
ตีเลยพี่เตย
พอไหม ได้ละ เดี๋ยวมันไม่เป็น
เอาเอาใส่ลงไปอีก
ของติณติณเอามาเร็ว
เอาติตินเอาถ้วยพี่เตยใส่กาว
เอาอันนี้ออกก่อนติณติณ
ด้วย ออกตาเลยแม่
พอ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 
เดี๋ยว
อุ้ย
ปาดตะปาดปาด เออ
ไม่ได้ แม่
อุ้ยอุ้ย
เอา
มันมันตก
ใส่นี้ลงไปด้วยใช่ไหม
ไม่รู้อะไร ปาดปาดนี่ปาดกับปากนี่
แม่
ไปดูที่ตินติน โอ้ของตินตินเป็นสีเขียวสวยแล้วของพี่เตยก็เป็นสีสวยแล้ว เอาเดี๋ยวเราลองมาใส่น้ำยาดูว่าจะเป็นอย่างไรจะเป็น
เขียวมิ้น
พี่ได้ดูของกิตินนี่
นี่
โอ
พี่ได้ดูของกิติน
้หนึบแล้วหนึบแล้วเอากวนเข้ากวนเข้าไหนดูของตินติน ว้าวเอากวนเข้ากวนเข้า
จะปัตลามแล้ว
โอ้
ที่กว่าเครื่องปั่นอีกนะ
<laughs> อะไรนะ
ที่กว่าเครื่องปั่น
ดีกว่าเครื่องปั่นเอาใช้มือหมุนหมุน เอาคนเข้าคนเข้า
แม่บอก
ติน
เป็นแล้วค่ะทุกคนนี่คือยืดมากยืดมากเลย
ไหนดูของตินตินดิยืดไหม
ขอตินตินยืดหน่อยครับเรา ตินตินกลัวติดเสื้อนะครับทุกคน ว้าวผมไปยืดอุ้ยโดนผม
ว้าว ระวังติดหัวเอาไม่ออกนะครับ
เอานั่นนะครับ นี่ของตินตินเราต้องปั้นกลมๆนี่ทุกคนของตินตินยืดเวอร์ อุ้ยอุ้ยอุ้ย บอกเลยทุกคน การทำครั้งนี้คือเริ่มติดมือนิดน้อย
เราไม่มี glitter นะกลัวไม่เป็นก็เลยลองทำน้อยๆก่อนเล่นก่อนวันนี้โอเคไหม เอา
เฮ้
ปิดคลิป
แล้ว
ก็
สำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้
นี่
เอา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 
สำหรับวันนี้
โดนเสื้อเดี๋ยวเอาเร็ว ตินติน
สำหรับ
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย